สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้เหมือนเดิมเลยเรากลับมาพบกันคุณครูก็ยังมีเนื้อหาสาระดีๆ ของวิชาวิทยาศาสตร์ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้และทำการทดลองกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลย แล้ววันนี้นะคะเราจะมาเริ่มเรียนกันในหน่วยที่ 1 วัสดุรอบตัวเรา เรื่องสมบัติของวัสดุนั่นเองค่ะ คุณครูอยากให้เด็กๆได้สังเกตวัตถุรอบตัวของเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุที่บ้าน นอกบ้าน ในห้องเรียนหรือนอกห้องเรียน เด็กๆสังเกตวัตถุดูนะคะ วัตถุต่างๆจะผลิตมาจากวัสดุที่มีคุณสมบัติแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นไม้ เป็นเหล็ก เป็นยาง เป็นพลาสติก เป็นกระดาษ หรือเป็นผ้า แต่ละชนิดจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้เด็กๆฟังเองนะ เดี๋ยวรอฟังกันนะคะ ไม้เป็นวัสดุที่ทำมาจากต้นไม้นั่นเองค่ะ คุณสมบัติก็คือมีความแข็งแรง ไม่เป็นสนิม แต่เวลาโดนน้ำนานจะทำให้ผุค่ะ เหล็กเป็นวัสดุธรรมชาติที่พบในก้อนหินที่เรียกว่าสินแร่ เมื่อเรานำสินแร่นะคะ มาเผาในเตาที่ร้อนจัด ก็จะเกิดการหลอมเหลวของเหล็กออกมานั่นเองค่ะ คุณสมบัติของเหล็กก็คือ มีความแข็งแรงทนทาน ดัดแปลงรูปร่างได้นำไฟฟ้าได้ แต่สามารถเป็นสนิมและผุกร่อนได้ง่ายค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระดาษ กระดาษเป็นวัสดุสังเคราะห์ วัสดุที่มาทำเป็นกระดาษก็มีหลายอย่าง เช่น มีต้นไม้ มีเปลือกไม้ เปลือกไผ่ ฟางข้าว มีหญ้า และก็ต้นไม้อ่อนบางชนิดค่ะ คุณสมบัติของกระดาษก็คือ พับ งอ และตัดง่าย 2. สามารถพับเป็นรูปต่างๆได้ 3. น้ำหนักเบา แต่ว่า กระดาษจะเปื่อยยุ่ยและฉีกขาดง่ายเมื่อโดนน้ำนั่นเองค่ะ พลาสติกนะคะ พลาสติกเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มนุษย์ผลิตขึ้น คุณสมบัติของพลาสติกก็คือ หลอมเหลวเป็นรูปต่างๆได้ ไม่ดูดซับน้ำ ไม่นำความร้อนและไฟฟ้า และ 4. น้ำหนักเบานั่นเองค่ะ ผ้าเป็นวัสดุเส้นใยที่นำมาทอเป็นผืน เส้นใยจะมี2ประเภท เส้นใยธรรมชาติที่ทำมาจากสัตว์และก็พืช 2. เส้นใยสังเคราะห์ที่ผลิตจากสารเคมีค่ะ คุณสมบัติของผ้าก็คือดูดซับน้ำได้ดี อ่อนนุ่ม และไม่นำความร้อนและไฟฟ้านั่นเองค่ะ และสุดท้ายก็คือยางค่ะ ยางจะมี 2 ประเภท ยางจากธรรมชาติก็คือยางจากต้นยางพารานั่นเอง และก็ 2 ยางจากการสังเคราะห์จากสารเคมีเหมือนกันค่ะ คุณสมบัติของยางก็คือ ยืดหยุ่น 2 ไม่นำความร้อนและไฟฟ้า แล้วก็ 3 นะคะ ไม่ดูดซับน้ำนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้คุณสมบัติของวัสดุต่างๆ ไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีการทดลองมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันด้วยค่ะ จะเป็นการทดลองวัสดุ 3 ประเภทที่คุณครูเลือกมานะคะ ก็จะมีพลาสติก มีผ้า แล้วก็มีกระดาษนั่นเองค่ะ เด็กๆ อยากรู้ไหมคะ ว่าวัสดุทั้ง 3 อย่างนี้มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันยังไง และวัสดุชิ้นไหนสามารถดูดซับน้ำได้ดี เราต้องไปติดตามการทดลองพร้อมกัน และเด็กๆ สามารถทำการทดลองพร้อมคุณครูได้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ประกอบด้วยแก้วพลาสติก 3 ใบ ผ้าฝ้าย กระดาษ และแผ่นพลาสติกนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการทดลองนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นำแก้วพลาสติกและเทน้ำลงไปครึ่งแก้วนะคะ จากนั้นนำสีน้ำมาผสมลงในแก้วน้ำทั้ง 3 ใบ โดยสีที่เรานำมาผสมก็คือสีแดงนั่นเองค่ะ การที่เราผสมสีลงไปในน้ำเพื่อที่เราจะได้เห็นระดับน้ำได้ชัดเจนนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เราก็จะนำวัสดุทั้ง 3 ชนิดที่เราเตรียมไว้มี ผ้าฝ้าย กระดาษ และก็แผ่นพลาสติกนั่นเองค่ะ โดยที่เราจะนำผ้าฝ้ายใส่ลงไปในแก้วใบที่ 1 ก่อน แก้วใบที่ 2 ก็จะเป็นกระดาษ ส่วนแก้วใบที่ 3 ก็จะเป็นแผ่นพลาสติกค่ะ เมื่อเราใส่วัสดุทั้ง 3 ชนิดลงไปในแก้วแล้ว เราก็จับเวลา 1 นาที จากนั้นเราก็มาสังเกตผลกันค่ะ และเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันนะคะ เมื่อเราจับเวลาเสร็จแล้ว เราก็จะนำวัสดุทั้ง 3 ชนิดออกจากแก้ว โดยเริ่มจากผ้าฝ้ายก่อน จากนั้นก็จะเริ่มจากกระดาษนะคะ และชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นแผ่นพลาสติกนั่นเองค่ะ จากการทดลองนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่า ระดับของน้ำทั้ง 3 แก้วมีความแตกต่างกัน แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันนะคะ จากการทดลองที่เราเพิ่งทดลองไป เด็กๆสามารถบันทึกลงในตารางได้ไหม ถ้าได้เรามาบันทึกพร้อมกันเลยนะคะ จากการบันทึกตารางของคุณครูนะคะ ผลออกมาเป็นดังนี้ค่ะ ก็คือ 1. ผ้าฝ้ายนะคะ ก่อนจุ่มน้ำจะไม่ลดลง แต่หลังจุ่มน้ำจะลดลงค่ะ กระดาษ ก่อนจุ่มน้ำไม่ลดลง หลังจุ่มน้ำลดลงนิดหน่อยค่ะ แผ่นพลาสติก ก่อนจุ่มวัสดุลงไป น้ำไม่ลดลงค่ะ แล้วก็หลังจุ่มน้ำก็ไม่ลดลงเช่นกันค่ะ จากการทดลองนะคะ คุณครูสรุปได้ดังนี้ค่ะ น้ำในแก้วผ้าฝ้ายและแก้วกระดาษมีลำดับน้ำที่ลดลง แต่แก้วผ้าฝ้ายจะลดลงมากที่สุด แสดงว่าผ้าฝ้ายมีการดูดซับน้ำได้ดี และแก้วพลาสติกลำดับน้ำไม่ลดลงเลยค่ะ แสดงว่าพลาสติกไม่มีการดูดซับน้ำนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จากการทดลองและก็สรุปผลการทดลอง เห็นไหมคะว่าวิทยาศาสตร์มันไม่ยากเลย เด็กๆสามารถทำได้และปฏิบัติเองได้ใช่ไหม คุณครูหวังว่าวันนี้ เนื้อหาสาระวิทยาศาสตร์และการทดลองจะเป็นประโยชน์แก่เด็กๆอย่างมาก คุณครูอยากให้เด็กๆกลับไปทบทวน และถ้าอยากเรียนรู้วิทยาศาสตร์ง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ทำการทดลองง่ายๆแบบนี้ ก็สามารถติดตามคุณครูในหน่วยการเรียนรู้หน้าได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาเด็กๆไปก่อนแล้ว แล้วพบกันในหน่วยการเรียนรู้หน้านะคะ สวัสดีค่ะ